ฝนตกแห้งพี่น้องฝนตกแห้ง มาแต่ไถนา เสียงอาจจะรบกวนจังหน่อยเด้อ รถไถกะห้างลูกหมากรถ <laughs> ไถกับว่าแล้วจับ ฝนก็ตกแห้งแหม่ โอ้ ฝนแหม่เห็นบ่ฝน ตกแห้งเสียเหลือเกินน้ำไหล ลำทางเลยแหม่ น้ำไหลลำทางเลยฝน ว่าสิเอาให้มันแล้วกับว่าแล้ว หิวข้าวก็หิวบ่ายโมงพอแห้งแล้วว่าถ้าได้กินข้าวอยู่ เบิ่งน้ำลำทางครับมันไหลมาไหมแม่ น้ำไหลลำทางฟ้าลำยับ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 อยู่พุ่น ฟ้าเหลื่อมยับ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 อยู่พุ่น แล่นแห้งมาได้ครับลูกหมากหลุด ย่านมันฟ้าลงคลอง เสียงอาจจะบ่ได้ยินปานใดจักหน่อยเด้อ เพราะว่าเสียงรถนะครับเสียงรถดังนะ อาจจะบ่ได้ยินเสียง เพราะว่าเสียงรถดัง ขอโทษขออภัยหลายๆ เข้าบ้านกัน ฝนตกบ่หยุดเลยครับเนี่ยฝนตกบ่หยุดเลย แล่นเกียร์สองเอา บ่กล้าแล่นเกียร์สามลูกหมากยังมันหลุดออก เอาเชือกผูกไว้เดียวเนี่ย ฝนตกแห้งเสียเหลือเกิน ขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆเด้อ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเปียกฝนนำกัน <laughs> มาแรงอย่าไปจับอึ่งอยู่ผมมาแรงนะ มาแรงอย่าไปจับอึ่งอยู่เด้อมาแรงผู้ใดอยากจะไปจับอึ่งกับมาเด้อ หนาวหนาวแม่เดียวเนี่ย ไปนี่กินข้าวอาบน้ำก็จะเข้าห้องตุ้มห่มผ้านอนอย่างเดียวแล้วผม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ที่มาตากฝนน้ำกัน มาเด้อมาเด้อมาตากฝนน้ำกันมาเด้อเย็นเย็น ต่างคนต่างเข้าบ้านแล้วครับ ฝนตกมา หนาวแล้วหนาวแล้วหนาวแล้ว ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อนะครับขอบคุณเพื่อนเพื่อนพ่อพ่อแม่แม่ที่มาตากฝนน้ำกัน <laughs> ตกไม่หยุดเลยครับตกไม่หยุดเลยครับ สุดยอดเลย สงสัยยาท่อนสงสัยยาตกตลอดเมื่ออยู่มันเนี่ย ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่มารับชมนะครับ ไปแล้วเด้อเพื่อนเพื่อนพี่พี่เด้อขอบคุณมากๆนะครับอยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อ ตกไม่หยุดเลยครับ ตกไม่หยุดเลยตกไม่หยุดเลย โอเคนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ